ที่มานิตยภัตเงินถวายพระสงฆ์สามเณรที่เปลี่ยนไปตามยุคสมัย ภาพ ภาพประกอบเนื้อหาบางส่วนของภาพ ยี่สิบเอ็ด พระคณาจารย์ในพิธีมหาพุทธาภิเษกพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ณ พระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามกรุงเทพมหานคร ที่มานิตยภัตเงินถวายพระสงฆ์สามเณรที่เปลี่ยนไปตามยุคสมัย พจนานุกรมพุทธศาสตร์ฉบับประมวลศัพท์คำว่านิตยภัต นิตยภัตว่า อาหารหรือค่าอาหารที่ถวายแก่ภิกษุสามเณรเป็นประจำ ส่วนในคู่มือการปฏิบัติงานนิตยภัตอธิบายว่า นิตยภัตคือค่าภัตตาหารที่พระมหากษัตริย์ถวายแก่พระภิกษุสามเณร เนื่องจากนิตยภัตถวายให้พระสงฆ์เป็นประจำทุกเดือน เช่นเดียวกับเงินเดือนฆราวาสคนจำนวนมาก จึงเรียกนิตยภัตว่าเงินเดือนสงฆ์ ในอดีตที่ผ่านมาบรรดาพระสงฆ์ซึ่งยกย่องให้เป็นผู้นำเพื่อบริหารกิจการของพระศาสนา นับตั้งแต่ชั้นสูงลงมาเป็นลำดับทั้งปวงนี้ พระมหากษัตริย์จะทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานสมณกัปปิยภัณฑ์เป็นเครื่องบำรุงถวายเป็นรางวัล เช่นเดียวกันกับข้าราชการทหารและพลเรือน กัปปิยภัณฑ์คืออาหารข้าวหวานที่โปรดพระราชทานแก่พระสงฆ์เป็นประจำวัน ประจำเดือนหรือแม้แต่ประจำปีก็ดีดังปรากฏในหนังสือคำให้การชาวกรุงเก่าว่า ในแผ่นดินสมเด็จพระมหาธรรมราชานั้น ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าหน้าที่สังฆการีนิมนต์พระสงฆ์เข้าไปรับพระราชทานอาหารบิณฑบาตในเวลาเช้าและอาหารฉันในเวลาเพลหนึ่งร้อยรูป ที่พระบรมมหาราชวังเป็นประจำพระราชนิยมดังกล่าวนี้แม้ในแผ่นดินสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ก็คงทรงปฏิบัติต่อมาแต่เพิ่มพระราชทาน เบี้ยหวัดเงินตราถวายประจำปี ตามพระราชศรัทธา ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก มีพระราชดำริว่าการพระราชทานนิตยภัตสองประเภท คือถวายเป็นภัตตาหารสำหรับเช้าและสำหรับเพลกับถวายเป็นเงินรายเดือน เดิมการถวายจากทางราชการแผ่นดินเป็นเงินหวัดเงินปี แต่ไม่ปรากฏว่าพระสงฆ์ที่ได้รับเป็นพระสงฆ์ประเภทใด รัชกาลพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว การจ่ายนิตยภัตเป็นเงินมาปรากฏหลักฐาน ว่าพศ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เมื่อพระราชทานสมณศักดิ์แก่พระสงฆ์รูปใดแล้ว ก็พระราชทานนิตยภัตและกำหนดอัตรานิตยภัตไว้ด้วย ดังนี้สมเด็จพระสังฆราชห้าตำลึง สมเด็จพระพลรัตน์ห้าตำลึง กรมหมื่นนุชิตชิโนรสห้าตำลึง พระพรหมมุนีห้าตำลึง พระพุทธโฆษาห้าตำลึง พระพิมลธรรมสี่ตำลึงสามบาท และพระธรรมอุดมสี่ตำลึงสามบาท รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงมีการกำหนดจำนวนเงินพระราชทานไว้ชัดเจนตามสมณศักดิ์ โดยวางอัตราระบุไว้ชัดแต่เรียกจำนวนเงินตรานั้นว่า ตำลึง ดังประกาศทรงแต่งตั้งพระราชาคณะในปีวอก พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ดังนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินออกพระที่นั่งบรมราชสถิตมโหฬารในการทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทวีธาภิเษกและสมโภชสิริราชสมบัติทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานสัญญาบัตรแด่พระสงฆ์ในการพระฤกษ์ประทับพระราชลัญจกรใหม่คือ ให้เลื่อนยศพระคุณคณาภรณ์มีสมณศักดิ์เสมอตำแหน่งเทพพิเศษมีนามว่าพระยานวราภรณ์สุนทรศิลวิสุทธินายกไตรปิฎกเมธามหาคอนริศรบวรสังฆารามคามวาสีสถิตวัดบวรนิเวศวิหารพระอารามหลวงมีนิตยภัตราคาเดือนละหกตำลึงกึ่งมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้สี่รูปคือพระครูประหลัดหนึ่งพระครูสังฆรักษ์หนึ่งพระครูสมุหนึ่งพระครูใบดีกาหนึ่ง ภาพบางส่วนของภาพ ยี่สิบเอ็ด พระคณาจารย์ในพิธีมหาพุทธาภิเษกพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ณ พระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามกรุงเทพมหานคร รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพิจารณาเห็นว่าการเรียกชื่อนับจำนวนเงินตราอย่างสมัยก่อนนะว่าอัด รถไผ่เฟื่องสลึงตำลึงและช่างไม่เป็นการนับพิกัดอัตราอย่างสากลที่ประเทศใช้ทั่วไปจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ทางราชการออกประกาศเรียกชื่ออัตราการนับจำนวนเงินเสียใหม่คำประกาศดังกล่าวนี้ได้ออกใช้เมื่อในราวปีกุลพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ฉะนั้นคำว่าตำลึงในที่ทั่วไปจึงงดใช้ทั้งนี้รวมไปถึงอัตรานิตยภัตของบรรดาพระสงฆ์ที่ทรงสมณศักดิ์รับพระราชทานเงินนิตยภัตด้วย เอกสารประกาศเลื่อนสมณศักดิ์ของพระราชาคณะตามคำประกาศปีชวดพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ดังนี้ สุภมัสดุพระพุทธศาสนาการเป็นอดีตภาค สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ พรรษาการปีแต่ยุบันจันทโคจรมุสิกสมพัฒสอนกติกมัสสุกปักทุติยดิรวิวานสุริยคติการรัตนโกสินทร์โศกหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดพฤศจิกายนมัสทสมสุรทินโดยการนิยมพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาวชิราวุธพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระราชดำริว่าพระราชาคณะผู้ทรงคุณธรรมปรากฏในสาวกมณฑลซึ่งสมควรจะเลื่อนตำแหน่งขึ้นตามคุณวุฒิยังมีอีกหลายรูป ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เลื่อนพระยานวราภรณ์ วัดบวรนิเวศวิหารมีสมณศักดิ์พิเศษเสมอตำแหน่งธรรมมีนิตยภัตราคาเดือนละ ยี่สิบแปด บาทมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้หกรูปคือพระครูประหลัดญาณวัฒน์ มีนิตยภัตราคาเดือนละหกบาทหนึ่งพระครูวินัยทรหนึ่งพระครูวินัยธรรมหนึ่งพระครูสังฆรักษ์หนึ่งพระครูสมุหนึ่งพระครูใบดีกาหนึ่งรวมหกรูป ยุคปัจจุบันพระสงฆ์ที่ได้รับสมณศักดิ์นับตั้งแต่พระครูชั้นสัญญาบัตรพระราชาคณะชั้นต่างๆสมเด็จพระราชาคณะและสมเด็จพระสังฆราชจะไม่ปรากฏอัตราราคานิตยภัตในสัญญาบัตรหิรัญบัตรและสุพรรณบัตรที่ทรงพระกรุณาโปรดแต่งตั้ง หรือสถาปนาเช่นที่ผ่านมารวมไปถึงบรรดาพระสงฆ์ที่ได้รับการแต่งตั้งสืบต่อจากพระสงฆ์รูปนั้นๆซึ่งเรียกกันว่าพระครูฐานานุกรมชั้นสัญญาบัตรมีพระครูปลัดชั้นธรรมและรวมไปถึงพระครูสัญญาบัตรชั้นอื่นๆอีกด้วยแต่ราชการจัดสรรเงินงบประมาณไว้สำหรับถวายเมื่อได้รับการแต่งตั้งหรือสถาปนาไว้ต่างหาก เงินดังกล่าวคงเรียกว่านิตยภัตตามเดิมสำหรับอุปถัมภ์บำรุงแด่พระสงฆ์ที่ได้รับพระราชทานแต่งตั้งเป็นประจำปีทั่วประเทศโดยมีหลักเกณฑ์ในการเบิกจ่ายนิตยภัตว่าพระสงฆ์รูปใดได้รับพระราชทานสมณศักดิ์รัฐบาลจัดถวายเงินนิตยภัตตามลำดับชั้นของสมณศักดิ์เป็นประจำแต่หากว่าพระสงฆ์สมณศักดิ์รูปนั้นได้รับการแต่งตั้งให้มีตำแหน่งซึ่งเรียกว่าพระสังฆาธิการด้วยจะถวายเงินนิตยภัตเฉพาะอัตราที่สูงกว่าเพียงตำแหน่งเดียว ตัวอย่างเช่นพระราชาคณะชั้นราชมีอัตรานิตยภัตถวายเดือนละสองร้อยสี่สิบบาทต่อมาได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะภาคซึ่งมีอัตรานิตยภัตที่จัดถวายเดือนละสี่ร้อยบาทดังนี้ก็คงได้รับการถวายเพียงตำแหน่งเดียวคือตำแหน่งเจ้าคณะภาคตัดนิตยภัตในฐานะสมณศักดิ์พระราชาคณะชั้นราชออก อัตรานิตยภัตทุกตำแหน่งกรมการศาสนากระทรวงศึกษาธิการเป็นผู้ดำเนินงานจัดสรรตั้งงบประมาณและรวมถึงมีหน้าที่ในการเบิกจ่ายด้วยเฉพาะในส่วนภูมิภาคนั้นกรมการศาสนาจะได้ทำความตกลงกับผู้ว่าราชการจังหวัดโดยโอนเงินไปตั้งจ่ายทางคลังจังหวัดเพื่อสะดวกแก่การเบิกจ่ายถวายพระสมณศักดิ์และพระสังฆาธิการดังกล่าวก็ย่อมทำได้ ภาพบางส่วนของบัญชีอัตรานิตยภัตข้อมูลจากคู่มือการปฏิบัติงานนิตยภัต